ถ่ายยังถ่ายยัง มาดูนี่ อ่าดูตัวเริ่มเทิมแล้วค่ะนี่เออเออเออ เห็นไหมซูมดูดิ ถ่ายเป็นรูปดิแอค
<laughs> ตกติ
ถ่ายเป็นรูปด้วยแอค
ถ้าจั่งใดเป็นรูป
นั่นนี่ถ่ายเป็นรูปนะเอาเร็ว
หนึ่ง สอง
ถ่ายเป็นรูปใกล้ๆหน่อยไหม ถ่ายหน้าด้วยปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ ถ่ายหน้าได้มั้ยนี่
อยากจับหาง
แล้วปล่อยกัน ถ่ายวิดีโอปล่อยด้วยแอค
ถ่ายแล้วตอนนี้ ปล่อยเลย
พ่อมันแก่แบบไหนเนี่ย เอามันก็ปล่อย พ่อคือมัดดีแท้เอานี่เด้เดี๋ยวเราปล่อยกันนะคะ ยังตัวไม่โตเท่าไหร่ เรา จะเอาปลาช็อกเกอร์นะคะ แต่นางดันมาติด สงสัยติดเมื่อวานนี้แหละ เราจะปล่อยปลาตัวนี้ แม่มาดูแม่
มันจะลงแล้วนะแม่ ลงแล้วนะ
เออลงมาเลย
อยากลงว่ะร้อน มันจะทบ
แม่
หาที่มันขาเกิด
แม่มาเบิ่งแม่ แม่เบิ่ง
ยูฮู
สามตัวโลเหรอแม่ แม่ ไอ้ ปากแตกมาเหรอแม่มั้งนี่ กำลังปล่อยแม่เบิ่งแม่ ออกไปดิออกไปทางนู้น
หนูบอกกล้า
ต้มยังได้ปล่อยแล้วนี่
ใส่เบิ่งดู
นี่
ม่วนใหญ่ต้น
มาทำไงปะได ปากแตกเมื่อละหุ่น
ฮะ
อีกไงก่อนนี่จักหน่อยก่อน
ใส่เบิ่ง จักตัว
นี่สามตัวไปแล้วตัวนึง
เอ้า โอ้ใหญ่ไว้ต้น
ใช่ไหมเนาะสองเดือนนึง
โอ้ใหญ่บ่ไว้ อืม
ไงเนาะ มาเด้อ
สามตัวต้มอืม
สามตัวโลแม่
อืม
เขามาหยาเขามากินนี่ยังไม่หนีสนอกมึงว่า ไปนี่
ใส่อีกแบบ
<laughs> ลองเบิ่ง
ตัวได้ใหญ่ท้องจังต้ม ได้ตัวน้อยก็ต้มหัวไปแล้ว
มันท่านไหนไงนะ พอลีมาลงมา
กระลากลง เลย พี่ป้องพี่ป้อง
ค่อยๆเด้อมึงอย่าแห้งเด้อมีทำไมเด้อ
เฮ้ย
แห้งบ่
บ่หอยแอกบ่หอยน้ำแม่ย่อม
แม่แม่มาเอาแม่มารับหนูหน่อยหนูจะไปหาแม่
หาแม่หาแม่มึงเหรอ
หาแม่นี่แหละนี่ไงแม่หนูแม่ว่าแม่ว่าตัวเองทำไม
ห่วงยางหนูไปไหนอะ
ของย่างหนูอยู่นู่น
หัวมันแฟบแล้ว
มาเนี่ย มารับหนูซะ
มันเลิก
เลิกได้ยังไง
โอเค บอกพี่ว่าโอเคดิ
เอ๊ะ โอเค
หูหู หูกูแตก หูกูแตก ไอ้แม่หนูเหยียบมา
จะไปเล่นสไลเดอร์ตรงนู้น ว้าย
พ่อตาด่านะ แท้จะหุ้มไปยังบุญนั่น
โอ้ลึก ลึกมากเนี่ย
มา
ลึกสองข้อเลย
พี่แอ๊กได้เล่นเหรอถามพี่แอ๊กดิ
พี่แอ๊กไม่เล่นเหรอ
ลูกแอกน้ำน้ำไทยวะ
พี่แอ๊กมาเล่นน้ำเหรอ
พี่แอ๊กไม่เล่นน้ำเหรอ
อะไรบ้าง
โอ๊ย
เยอะเลยหอยอ่ะ
โอ๊ยลึกมากแม่โคตรลึกเลย
หนูเอาขึ้นสูงๆหน่อย พี่จะพาไปเล่นตรงนู้น
ลึกลึกลึกอยู่ มันจะว่าไปลึกไปไหน ไปลึกแล้ว
จมแล้วจมแล้ว แดกน้ำเข้าไปแล้วทีละ แดกน้ำแล้ว
บอบอบอ โอ้แดกอีกแล้ว แดกไปหนูแดกไปอีกแล้ว
แดกแล้ว
หนูจะ หนูจะว่ายฝั่ง
โหแป๊บเดียวถึงนี่แล้วแอก
หืม
โอ้บอกหอยข้างล่างหลายได้นี่
หอยมันตัวลูกใหญ่ๆไหม
เออ
ซูมได้ไกลมากเลย
โอ๊ย แม่คะ เมื่อกี้หนูเหยียบโดนหอยแต่ว่าหนูเหยียบหลังมันไม่ได้เหยียบ
หนูไม่เอาขึ้นน่ะ พี่แอ๊กลงมาเล่นน้ำ
ฮะ